วันนี้วันนี้เราจะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็น ถึงแบบวิธีเพิ่มความสูงใครๆก็อยากจะสูงเหมือนข้าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ข้าก็เลยจะมาเป็นไอดอลความสูงให้กับทุกคนโดยที่มีพี่ทีมงานช่วยเหลือในการจัดหาวิธีทำให้เราทั้งหมดสูงขึ้นไปด้วยกันโอเคไหนดูซิว่าวันนี้พี่ทีมงานหาวิธีการเพิ่มส่วนสูงเท่ๆเด็ดๆอะไรมาให้เราบ้างนะทุกคนนะเราไปดูกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะทุกคนดื่มนมวันละสองแก้วหลังอาหารเช้าและก่อนนอนพวกเจ้าจะไม่เชื่อแต่ข้าดื่มนมได้ทุกวันเลยนะ แต่ข้าดื่มนมตลอดนะข้ามีนมเป็น ของโปรดแต่การดื่มนมก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีแหละแต่ว่าไม่เพนก็นี่ไงก็สูงสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเพราะว่าดื่มนมแล้วไง ดื่มนมกันเยอะๆจะได้สูงพอๆกับข้าแล้วกันนะอ่า ถ้าไม่ดื่มมันจะสูงแค่สี่สิบสองก็ได้นะแรงมากตีปากตัวเองเดี๋ยวนี้สี่สิบสองอะไรนั่นมันส่วนสูงตัวกระปุกกระปิกอะไรก็ไม่รู้แล้วนะน้ำที่ดีต่อสุขภาพที่สุดก็คือน้ำเปล่านะกินนมนะไอตูด น้องกินตลอดพี่หนูมีนมทุกอย่างอยู่ในบ้านพี่คิดว่าหนูจะไม่กินนมเหรอหนูกินนมมาตลอดแพ่ ตัวเท่าลูกหมาอะไร ลูกหมากระโดดกัดพี่ได้แล้วกัน ลูกหมาที่ไหนตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวใหญ่ซ้ำนี่ ไปต่อที่ข้อต่อไปกันนะทุกคนออกกำลังกาย เอ่อข้าไม่ค่อยว่างอ่ะข้าไม่ค่อยว่างข้ามีเรื่องให้ทำเยอะอ่ะคือก็ เออการการออกกำลังกายมันก็ก็ก็ดีนะก็ดีก็ก็วันนี้ข้าก็ออกไปเดินเดินบ้างแล้วจ๋าจุ๋มจิ๋วหน้า จริงๆทำเป็นล้อไปจริงๆพวกเจ้าน่ะก็ชอบที่ข้าตัวเล็กเท่านี้ใช่ไหมล่ะเออทำเป็นล้อเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆก็แบบชอบอะดีเออใช่เฮ้อทำทำทำมาเป็นล้อไปจริงๆก็แบบอิจฉาข้าที่ตัวเท่านี้อะดิ เออใช่ใช่ใช่อืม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  อย่ามายอมรับว่าชอบดิอย่ามายอมรับว่าชอบดิห้ามห้ามไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่ต้องตอบว่าไม่ใช่คือเมื่อกี้เป็นคำแบบดูถูกดูแคลนกำลังล้ออยู่ปฏิเสธอย่ามาพูดว่าชอบนะอย่ามาพูดว่าชอบนะไม่ฟัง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 ไม่เห็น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 เอาเป็นว่าเราเราข้ามหัวข้อออกกำลังกายกันไปเถอะหัวข้ออะไรเนี่ยไร้สาระจริงๆเลย หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้ไม่สูงหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เพราะจะส่งผลต่อร่างกายในระยะยาวก่อนนอนยังควร งดเล่นเกมเล่นมือถือ การดื่มดื่มเหล้ามันไม่ดีกับสุขภาพนะทุกคนใครหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะทุกคนนะเย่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 อ่าก็ ก็ ใครมันจะไปเลิกเล่นเกมก่อนนอนบ้าไม่มีทางไม่มีวันใครจะไปเลิกจับโทรศัพท์ก่อนนอนอย่างน้อยก็ต้องไถอะไรสักอย่างก่อนแหละไม่มีทางอ่ะนะทุกคนนะ <laughs> มาวิธีต่อไปของเรากันดีกว่าสวดมนต์ขอพรจังหวะนี้ไม่สูงคงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าก็ไม่ค่อยงมงายเท่าไหร่หรอกนะจะบอกให้คือคือข้าก็ไม่ใช่คนงมงายอ่ะอ่าขอให้ลูกช้างสูงขึ้นด้วยเถอะนะสาธุสาธุขอให้ลูกช้างสูงขึ้นด้วยเธอจะได้ไม่โดนล้ออ่า remodel ใหม่ก็ขอให้สูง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 ขอสูงที่สุดในรุ่นเลยนะสาธุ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 การสวดมนต์ขอพรพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้มันก็ไม่ใช่ทางข้าเท่าไหร่อะนะก็ลองดูไม่ได้เสียหายแบบสาธุสาธุโอเคเราไปต่อกันที่ข้อต่อไปกันดีกว่านะใส่ไม้ต่อขาจริงๆข้าก็รู้สึกว่าข้าก็มีอะไรที่ใกล้เคียงกับสิ่งนั้นอยู่เหมือนกันนะขอเวลาข้าค้นหามันสักหน่อย
A few inches later.
อ่าเจอแล้ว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 อ่านี่ไงล่ะ
You what?
นี่ไงล่ะแค่เรามีสิ่งนี้เราก็จะใช้ชีวิตประจำวันอย่างสูงขึ้นได้อีกแถมยืนสะดวกกว่าไม้ต่อขาซะด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่าแล้วมันก็แบบว่าสามารถปรับระดับตามความพอใจของเราได้ด้วยทุกคนแล้วก็แค่ต่อเป็นเพิ่มอีกชั้นอ๋อมันแบบปรับระดับได้ตามความพึงพอใจของเรานะ <laughs>